ตอนนี้เรากลับมาซ้อมกันอีกครั้งนะครับกับ Cherry Skill Soccer นะครับห่างหายไปนานเพราะว่าโอ้โห ผม เจ็บคอนะครับเป็นหวัดแล้วก็นัวเนียเลยกว่าจะหายมาดูกันดีกว่าครับรุ่นนี้รุ่นกลางครับ
ก็ชิลเลย นอนดูเกม
เรียบร้อย ฟ้านำ 1-0เอาเฮ้ยวิ่งอะไรกันอะ กระจายไปซูโม่ไปปิดคนเสื้อฟ้าดิ โอ้โห 2-0 เคนตะ เคนตะ เคนตะ
เขาบอกวันนี้ขอ2 จุดนะแม่
เฮ้ย โอ้โห อือหือ อือหือ เอาไปเลยซูโม่ โอ้ยโอ้โห <laughs> หมดเวลา ตอนนี้โค้ชให้เล่นรุ่นละ10 นาทีพอนะครับ เดี๋ยวติดตามดูแมตช์หน้ากัน
สนใจเรียนฟุตบอลกับเรานะคะ 086-603-9393 ค่ะ